ธัญญ่า อาร์สยามไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธข่าวลือท้องก่อนแต่ง จากกรณีเพจเจ๊มอยร้อยแปด กระตุกต่อมเผือกขาเมาท์ด้วยการหย่อนคำใบ้ชวนสืบต่อว่ามีนักร้องลูกทุ่งสาวคนหนึ่งท้องกับหนุ่มนอกวงการ แค่เอ่ยชื่อ ก็ร้องอ๋อและที่สำคัญคือแฟนรวยชาวเน็ตก็คาดเดาว่า ซึ่งหนึ่งในลูกทุ่งสาวที่ถูกชาวเน็ตโยงข่าวนี้คือลูกทุ่งสาวธัญญ่า อาร์สยาม เพราะก่อนหน้านี้ธัญญ่าเพิ่งลงรูปหวานฟิลเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งกับอาลูแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวสปป.ลาว ชวนให้ลุ้นว่าเจ้าตัวกับแฟนหนุ่มกำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่า ทางทีมข่าวไม่รอช้ารีบโทรศัพท์ไปสอบถามคนใกล้ชิดของธัญญ่า ได้รับการเปิดเผยว่ารูปที่น้องธัญญ่าถ่ายและโพสต์ลงโซเชียลนั้นน้องถ่ายไว้เฉยๆไม่ได้มีอะไร ส่วนจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่า คนใกล้ชิดก็ตอบแบบไม่เต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่ บอกแค่ว่าไม่มีอะไร พอถามว่ามีข่าวธัญญ่ากำลังมีเบบีจริงหรือเปล่า คนใกล้ชิดก็ตอบว่าไม่มีอะไรก็โยนไปให้ถาม พี อาร์ ต้นสังกัดของธัญญ่า ทีมข่าวของเราจึงรีบโทรศัพท์ไปสอบถามประชาสัมพันธ์ค่าย ต้นสังกัดของธัญญ่า ซึ่งก็ได้คำตอบว่าในส่วนของข่าวที่เกิดขึ้นรอให้น้องเป็นคนตอบด้วยตัวเองจะดีกว่า ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ทางทีมข่าวของเราก็ไม่ยอมแพ้ไลน์หาธัญญ่าทันที ซึ่งเจ้าตัวยังไม่อ่านไลน์ยังไม่ได้ตอบรับไม่ได้ปฏิเสธข่าวลือที่เกิดขึ้น